เดี๋ยวตอนนี้ยกให้สองหนุ่มเลยค่ะ
เย้ คือว่า ก่อนจะมาเราไม่รู้ว่าวันนี้จะมีเครื่องคาราโอเกะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าเลือกเพลงอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้เลือกเพลงมาครับ
ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ
เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะฮะขอความกรุณาเก็บกล้องของท่านนะฮะ
ขึ้นอยู่กับทุกคนเลย อะไรนะ
ลงไปนะครับ นี่เป็นคำสั่ง
ไม่หรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นงานปิดอย่างนี้อยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับร้องได้ร้องได้
อะไรนะ เฮ้ยพี่ใจดีไปถึงไหนเนี่ย
ฮะไม่ใช่มันร้องได้จริง ๆไม่ใช่
เอาเราได้เหรอ
เราอยู่ในสถานที่ที่เขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์แล้วนะครับ
ถามถามเขาเหรอ
มีใครอยากได้เพลงอะไรครับ
ครับ
request มาได้เลย ขอขอเป็นเก่าๆนิดนึงเพราะเมื่อกี้ได้ไป
พี่
checklist แล้วเพลงปีนี้ไม่มีเลยนะครับแสนล้านนาทีลืมไปก่อนอะไรนี้ลืมไปได้เลยนะครับ
โอ้ยพี่ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวรุ่นนี้เนี่ยผมสแกนดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ด้วยจากสายตาด้วยตัวเองเนี่ย โอ้โหย
น้องๆน้องก็มี
รวมน้องๆกันด้วย ผมว่ามีหลักหมื่นอะตังตังตังในกระเป๋า รุ่นพี่เบิร์ดอัพอะ
อ่ะ
มีใครให้มากกว่านั้นไหมครับ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ มีรุ่นไหนอีกนะฮะ
พี่เบิร์ดเลยนะกำลังแสดงอยู่
พี่เบิร์ดแสดงอยู่
อยากดูเหมือนกันอยากดูเหมือนกัน
จะกลับไปดูพี่เบิร์ดแสดง
มีมีใครทิ้งบัตรพี่เบิร์ดมานี่
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ รู้สึกผิดเลย อ่ะ เพลงอะไรดีครับ
อ่า
เสนอมาได้เลย
ผมจะให้สิทธิ์คนที่กล้า
Super Request Live
คนที่กล้าคนแรก ท่านต้องพูดออกมาลอยๆ ถือว่า ถือว่าไม่ใช่ความกล้าอย่างสุดซึ้งท่านต้องยกมือขึ้น สูงๆ พูดป้องปากไม่ไม่ไม่มีผล
อะไรนะ
ยกมือขึ้นสูงๆครับ แล้วพูดชื่อเพลงมาดังๆครับ ไม่ไม่ได้ยกมือครับ
มันใหม่ไปบอกแล้วว่าเพลงใหม่
ไม่ได้ยินครับ
ๆ ไม่มี
ยกมือขึ้นสูงๆครับยกมือขึ้นสูง
ปีนี้ไม่มีเลย
เกรงใจ
โอ้โห
ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องให้ร้องไงเกรงใจ
มี มีไหมนี่
เกรงใจ
เกรงใจเขียนว่าของ The Next ใช่หรือเปล่าเอ่ย
จริงเหรอ ไม่เบื่อเกรงใจอ่ะ ไปดูอะไรนะนัสซานี้นะ
เออ
เอาเพลงใหม่ๆสิ นี่นานๆทีมีโอกาสทำไมไม่ได้ เป็นความรู้สึกส่วนตัวได้อยากให้ exclusive บอกว่าใหม่ไม่มีเอ๊ะ
ไม่มีหรอก อู้มีเบาหวานเอาไหมล่ะ เนี่ยมันขึ้นมาว่าเบาหวาน
เบาๆเบาๆหน่อยมีน้ำทิพย์
มีเบาๆแต่ของนูโวนะครับ ไม่รู้
ได้ไหมอ่ะ
เบ เหลือเกินกาแล็กซี่ เบิกบายสี อะไรเนี่ย ฮะ ไม่มีคำบรรยายมีไหมครับลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่มียังยังไม่หมด
ไม่มีคนเจ็บ
คำบรรยาย
ไม่มีคำจำกัดความ
ไม่มีพรุ่งนี้
ไม่มีคำไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่มีพรุ่งนี้
ไม่มีคำตอบ ตึ๊กตึ๊ก
ไม่มีจะดีกว่า
ไม่มีคำตอบจากสวรรค์
พี่ครับพี่พี่พิมพ์ได้แล้วพี่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่สละไอ ไม่ไม่อ๋อมันต้องไม่ต้อง
อ๋อเออ มันใช่ไม่ต้องมีคำบรรยายนี่ชื่อเพลง
อ่ะถือว่าผิดถือว่าผิดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรนะ หยุด
ฮะ
หยุดเลยหยุด
หยุดร้องบ่อยแล้วอะไม่เบื่อเหรอเพลงหยุด
ไม่มีอะไรจะ
นี่ไงไม่ต้องมีคำบรรยายมาแล้ว
อ่า
อ่า
ผมว่ากว่าจะเลือกหมดก็หกโมงเช้าอ่ะพี่อ้าว
เอาสักเพลง คีย์ G ด้วย คีย์นี้สูงไปไหมไม่รู้นะครับ ต้องลองดู
โอ้โห ผมก็ต้องใช้เสียงดนตรีตบมือนั่นแหละจะเพราะที่สุด
ดนตรีดังกว่านี้ได้ป่ะครับ โอ้โห
นี่มันเวอร์ชันอะไรวะเนี่ย
เออ
พี่ร้องนี่พี่เก่งพี่ร้องนี่
แต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยดนตรีแปลกๆมาก เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร
ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน เพื่อลวงความเป็นจริงที่เป็นเธอ เลือกมาช่วยร้องเลย ใจที่งดงามและ เกินที่ใครใครอะไร สบายจริงๆเลย
จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญแค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ใจมันยังยอม มันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมาย ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอ เยี่ยม
อ่ะมา
เฮ้ยร้อง
ออกมาแค่นี้เหรอวะ
วันให้ใจเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีเท่าไร
เสียงเหมือนเกมผลมากดนตรี
ฉันไม่เอาเสียอย่างก็มีเธอคนเดียวถึงหัวใจ
โอ้โหอ่ะมิสเตอร์ทีมเขารีบไปงานต่อนะฮะพรุ่งนี้เขามีงานเขารีบเขารีบจบแล้วนะฮะเพลงที่สองครับ เชิญครับ เชิญครับอะไร